สบายดีพี่น้องสาว
จ้า
อ่า
สว่างคนอีสานจ้าช่วงสายๆของมันมื้อวันมาฆบูชาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็พากัน
มาทำบุญทำทาน
ทำบุญ ทำบุญ
อืม
มาเอาบุญเอาทานแล้วมื้อนี้
อืม
เป็นไดคุณยายดีใจบ
ดี่ใจอยู่ได้มาทำบุญ
คุณแม่ชีเด
ได้มาทำบุญก็ดีใจ
ดีใจ
คุณพี่แหม่มจิตอาสาน้ำกัน
ก็ดีใจด้วย
<laughs> ไปใช้กับไปน้ำกันนะ
ด้วยกันนะ
เอาได้เอาบุญเอา ทำบุญแล้วเฮากับพากันเมื่อตัวบัดนี้เนาะ
มาหอกลับแล้ว
กลับดับบัดนี้
มาเอาบุญแล้วกันเนี่ยจักบัด
มาบุญ
อืม
อันเฮ็ดเวียก ล้างถ้วยล้างชามกวาดใบไม้ใบตอกซอยเพิ่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ พากันเมื่อได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย จากกันบ้านสาวสว่างมาวัดป่าโคกสว่างกัน500 เมตร600 เมตรนะพี่น้อง <laughs> พี่น้องก็คือสิอันไปอันเอาบุญคือกันละเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้วันหยุดราชการผู้พักผ่อนกับพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตามสะดวกไผมันนะเนาะจ้าเนาะ <laughs> สาวสว่างกัน ก็ดีใจคือเก่าละได้มาคุยกับพี่กับน้องก็อยากคุณยายประมูลก็ดีใจได้มาทำบุญมื้อนี้ เป็นไดแน่คุณยายเมื่อคืนนอนหลับดีบ่
นอนหลับดีอยู่
แม่สีเด็ก
<laughs> คุณแม่ชีเด
ไอ้เกียงบ่ได้เอาดอกไม้มาใส่กันนั่นบ่
<laughs>
ได้แล้ว เรียบร้อย
บอกอันคุณครูทิพย์เพิ่นจุดธูปจุดเทียนให้คุณตา กับอันสร้างแอดเมื่อเช้าสาวสว่างกับจุดธูปจุดเทียนให้แล้ว เมื่อเช้านี่ก็ได้พี่น้อง ก็
โอ้ทางมาวัดแปลนอืดจืดเนาะ
<laughs> อันถนนก็แล้วแล้วพี่น้อง เทศบาลเพิ่นมาซอยเหลือเรียบร้อยเลย
วัดตาดกันแล้วง่าย
แบบ
เออ
สะดวกสบายพี่น้องบัดนี้นา
บ่ยากคือ
อันกวดตาดกันอันกวดตาดกับกวดง่ายเนาะ
ฝนกับบ่เชอะแฉะ
แม่น
มันบ่คูอะคะนานมันเรียบดี
บ่แต่ก็มันมีขนมมันรัดคือ
อันนี้ก้อนขี้หินมันตีตาดมันเฟือด
ที่ดินแห่เนาะ
อืม
อันนี้มันมอนตีผากผากไปรอด
แม่ดู
รถก็ได้สะดวกแล้วมันยามฝนนี่
สบายบ่คิด
บ่ได้มีขี้ตมขี้หยังตกหลุมตกบ่อแหล้ว แล่นหลวดหลวดหลวดโอ้ยจะแม่น เพิ่นใจบุญศรัทธา
นักแต่
ถนนหนทาง
นักแต่ นักแต่หลังคามันนี่แล้วนะ
อืม เงินงบประมาณ
ติดป้ายขึ้นเสาอั่น
อืม
เพิ่นเอามาทานเนาะนี่ก็ได้เสาอั่น
อืม
ไม่ดูบ่เขาไม่ประดูเพิ่นเอามาแตะพูนเจริญศิลป์พุ่นเพิ่นเอาใส่รถอัน18 ล้อพุ่นแกมาสี่ลำ
โอ้ยแดง พูดว่าแห่กองยาวนะจนพ่อของพ่อต้องมาวัดป่านะแดง
บ่ อื
แต่จุดบ้านมาหอถึงพี่พ่อก็จะถึงไหน
ม อื
กับพี่ก็ ถือพระไตรมาหูถึงพี่
สาธุ
เออ
ได้บุญน้ำกันเนาะ
เออมาโหนี่เขาอาจารย์รู้จักหมดเลยอาจารย์
จ้า
เวลา
อันช่างบ่มีสวนยางแถวใกล้ๆเนาะ
อันพ่อพี่แหม่มก็เป็นสทได้พี่น้องพ่อพี่แหม่มเป็นตำรวจเก่าเพิ่นก็เป็นสทแม่เพิ่นก็เป็นประธาน อันหัวหน้าชุมชน
อันมีสวนยางสิได้มาเอาฟืนนะ
สวนยางว่าแม่
เออมันบ่มีสวนยางแถวใกล้ๆมาเอาฟืนนะเอาฟืน
ของบ้านโคกสว่างเฮาพี่น้อง คุณพี่แหม่มเพิ่นเป็นลูกสาวตำรวจเพิ่นเป็นจิตอาสาคือสาวสว่าง เพิ่นเป็นหญิงโสดคนสวยใจดี <laughs> เป็นเพื่อนสาวสว่างนี่ฮะ เพื่อนรุ่นพี่ ไปไสกับไปน้ำกันกะนี่แล้วดูแลสองคุณยายนี่น้ำกันไปนั่นไปนี่ค่ะช่วยเหลือน้องดีๆพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆพี่แหม่มก็ได้ มีจิตเมตตา
เอาว่ามันถึงสไตล์กันด้วยเนาะ
อ่า
แม่คุณแม่
เออ
ถึงสไตล์
ก็
โอ้ดอกจาน
มีพี่น้องเขาถามนี่ละผู้นี้เพิ่นเป็นไผว่าซั่นเพิ่นถามเขามาอยู่สาวสว่างก็ลืมตอบ
ถามไหม ถามว่าไง
อันมือเขาไปBK น้ำกันนะ
เออเขาถามว่าไง
อันถามว่าอัน สาวสว่างมากับไผว่าซั่น
อืม
ก็บ่ทันได้ตอบเพิ่นซ้ำของเก่าได้เว้ามื้อนี้ละ <laughs> ผมก็ได้เว้าผมก็ได้บอกมื้อนี้ละ
อันแม่ซี่เจ้าเห็นต้นจานบ่อยู่หั่น
เนี่ย
เป็นจิตอาสาน้ำกัน
ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหม
เมื่อก็เห็นคู่มือเขาไปวัดน่ะ
เออ
โอ้ยต้นจานของน้องหนูกำลังปลูกมันกำลังออกดอกแม่
มันเห็นเอ็น มัน
อ่า
กำลัง
เอ็นไปสวนเขาเจ้า
เอาอันที่แม่สาวผู้ไทยเห็นเด้ล่ะแม่คุณ
ออกดอกสองต้นเด้
ต้นจานบ่
เราเป็น
จ้า
ไปซื้อมาแต่ไสมาปลูก
คนผู้ไทยคือเจ้าจ้ะยาย
ว่ามูกับน้องมันเอาไปปลูกอยู่สวนน่ะ
เอามาแต่ไส
จักหนูกับไอ้กับน้องสาวมันจะมาปลูกส่ง
คอยสิไปถามหาอยู่ตลาดนัดดอก
ไปหาอยู่บนตลาดนัดเด้อ
<laughs> คุณยายอยากได้ดอกจานอีกแล้วพี่น้อง
อืมมีอยู่แม่ซี่ ต้นจาน
นั่น
เอาสั่นละเนาะพี่น้องสาวสว่างก็มาฮอดเฮือนน่ะได้บาทนี่ก็สิ
อืม ถ้ามันมีเสียจักสองตัว
ไปเปิดประตูก็สิพากันนั่นเข้าไปเสวนาปราศัยกัน
คอยก็เจียไปปลูกอยู่
จักเล็กจักน้อยซะกันเนาะพี่น้องเนาะ
คันว่าอยากให้มันต้นใหญ่ละตัดก็มันขึ้นสูงละตัด
คิดฮอดคิดถึง พี่น้อง
ว่า
มันก็มีแต่
อันสุขุสุคนคือเก่าล่ะจ้า
อันงามันตากออก
เออ
สาวสว่าง
เออ
มันแตกกิ่งออกบอก
กัน
เอออย่าให้มันขึ้นสูงขึ้นสูงแล้วตัดลงโลด
ก็ขอฝากเด้อ
เออบ่ก็ตัด
ก็ขอฝากอัน
อืม
ช่องสาวสว่างแน่ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเฮานี่ล่ะอยากถ่ายทำอยาก ลงคลิปหาก็ได้ อันก็อยากโชว์งานฝีมือคุณยายดีใจแม่ได้เฮ็ดงานฝีมือไว้ให้ลูกสุขุสุคนสาวสว่างก็เลยอันใส่เสื้อถักเป็นฝีมือของอันแม่สาวสว่างอย่าว่าสั่นว่าซี่ดอกเด้อพี่น้องเด้อก็อยากให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องเฮาชมเนาะ อันก็ดีใจคุณยายแล้วถักเสื้อไว้ให้ก็ห้องก็ไปหาลือมาใส่นี่ล่ะ <laughs> ตั้งแต่40 ปี 30 40 ปีขึ้นหลังละล่ะพี่น้อง
อืม
จั่งใดก็อันจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะผู้เฒ่าสมัยแต่กี้เพิ่นก็มีฝีมือเด้แม่ชีก็เก่งมีฝีมือดีอยู่เพิ่นก็อายุหลายแล้วเพิ่นก็สูงวัยเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาได้ปานนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเข้ามารับชมก็ได้
โอ้
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ สำบายดีจ้า